สบายดีมันนี่จะได้มาแนะนำเลยว่ามาเบ่งวิธีการขยายพันธุ์บัวแล้เขาก็จะได้ขยายพันธุ์วิธีสบายสบายเนาะจากจากใบเขาจะเอาเลือกประเภทใบสถทีเพิ่นปงออกมาบปนี้แล้วที่มีต้น แต่ว่าต้นบัี้ีเขาเจ้าบัเอาเนาะเพราะพันยังป่งบ่ได้ดีอาจจะเลือกเอาแนวแนวแนวนี่ประเภทนี่ขั้นตอนต่อไปเขาจะได้เตรียมดินละรกกระถางปลูกเป็นดินดินธรรมาน่าจะเป็นดินเหนียวในปนดินเหนียวปนดินอันประเภท ฟ,ฟุยในจัาหน่อยนี่เขาหาอะไรตามข่างเพื่อนข่างบ้านเขาเลยเนาะะดินธรรมาลา,าเอาจจะเอาลงนี่ก่อนจะอาลงเขาก็เห็นมันหมุนก่อนเฮ้ยทำหมุนก่อน จะใส่ลงไปแบบประมาณปดเต็มเนาะแต่ว่าหายคอดีก็ประมาณเพียงปากของแองของกระถางที่เขาจะปลูก พิเศษ,ษนี่จะเป็นพันบัวที่เฮาไร่ยนำมาเนาะที่เป็นใบประมาณนี่ตัวที่เฮาที่เฮานำม,มาแล้วแต่ว่าในเมื่อิ่นปงแล้วปงแล้วมันจะออกมาประมาณนี้นเราจะเลยซ้ำในในอ่างเลยออกมามีหากมีอย่างก็จะรลายร้ายอันอยู่แต่ว่าจะปลูกสักสองสามอัน มาเนี่ยถ้ามะลาเนาะเขาจะได้ปลูกปลูกแบบสบายสบายไม่ต้องพิธีพิถันมีหลักการทั้งหลายปลูกจังไรพันธุ์คืนเขาก็าต้องต้องปลูกจังสั่นนะเนาะเพิ่นี้ไรพิ่นธุ์จีคืนไรเพิ่นธุใหญ่ไรพิน่นธุนน์นั่นปลูกลงไปเลย,เยสามต้นประมาณสามต้น นี่เนาะสาประมาเนี่กัสำเร็จการปลูกบัวแบบวิถีของวิธีของยาคู่กัสิ่มีขั้นตอนหลายอย่างเพียงเอาดินมาใส่แล้วก็เอาน้ำใส่แล้วก็เอากับเอาบัวมา,าแส่น้ำไว้แส่น้ำไว้ก่อนเล็ดเล็ดจ,จากต้นมันออมาแส่น้ำไว้ให้เมือมันออกมาเป็นต้นเป็นต้นแบบนี้แล้ว เอาขอนำมาปลูกไร่ปลูกไร้เลยนี่ปากลงไปอีบโบรนมันก็จะเป็นกิ่นเป็นกา้านได้ออกดอกเฮาได้สวยส้สมมาะพีนน้ีรกับขอจบคลิปไว้เนาะก็ขอขอบใจน้ำผู้ดีอับสม้ม